คุณกำลังรับชมคลิปคำทำนายดวงชะตากับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับคำทำนายในวันนี้หากคำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจนะครับส่วนคำทำนายใดที่ไปในทิศทางที่ไม่ดีก็ขอให้ใช้เพื่อการเตือนสติและใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังอยู่เสมอครับ เชิญรับชมครับ
สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอังคาร เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันอังคารนะครับ ว่าในช่วง1จนถึง15 พฤษภาคม 2568 นี้ คนเกิดวันอังคารจะมีดวงชะตา การงาน การเงิน โชคลาภสุขภาพความรักเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัว สามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามค่าครู สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับอ้าวล่ะครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานนะครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอังคาร เปิดไพ่ขึ้นมา ต้องบอกว่าคนเกิดวันอังคารในเดือนพฤษภาคมในช่วง1จนถึง15 พฤษภาคมนี้ เป็นช่วงเวลาที่การงานจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้นนะครับ1จนถึง15 พฤษภาคมไพ่10คทาจะพูดถึงในเรื่องของการงานของคนเกิดวันอังคารในช่วงนี้ ดูจะยุ่งดูจะเหนื่อยนะครับ บางคนอาจจะต้องรับผิดชอบงานหลายหน้าที่หรือว่าได้รับมอบหมายงานนะครับ ที่อาจจะต้องทำแทนคนอื่นต้องรับผิดชอบงานแทนคนอื่นก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้เช่นกัน เป็นช่วงเวลาที่งานหนักครับ แล้วก็อาจจะมีปัญหาบ้าง แต่จะเป็นปัญหาที่คนเกิดวันอังคารนั้นสามารถที่จะเอาชนะได้หรือว่าก้าวข้ามผ่านได้นั่นเองนะครับไพ่เดอะซันไพ่แห่งความบริบูรณ์ในชีวิตนะครับไพ่ใบนี้ถ้าขึ้นในดวงการงาน เราจะพูดถึงในเรื่องของการงานที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนะครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงความสำเร็จที่มาจากความพยายามความตั้งใจของตัวเรานะครับ หรือการมีข่าวดีในเรื่องงานก็ได้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่บางคนจะมีข่าวดีที่อาจจะทำให้มีรอยยิ้มได้ในเรื่องงาน แต่ในขณะเดียวกันบางคนอาจจะเป็นข่าวดีที่อาจจะนำพาชีวิตใหม่ที่ดีกว่ามาให้กับคนเกิดวันอังคารในเรื่องงานเลยก็ว่าได้นะครับ ในเรื่องของการทำงานต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันอังคารนั้น มีเกณฑ์ที่จะได้เติบโตก้าวหน้าในสายงานในสายอาชีพที่ทำนะครับ มีโอกาสดีๆในเรื่องงานเข้ามา ไพ่8คทาจะพูดถึงในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง การโยกย้ายนะครับ หรือว่าการปรับเปลี่ยนในเรื่องงาน จะพูดถึงการเดินทางก็ได้เช่นกัน คนเกิดวันอังคารในช่วง1จนถึง15พฤษภาคมนี้ ถ้า ไม่ใช่ลักษณะของการต้องเดินทางไปติดต่องานไปดูงาน ก็จะเป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบนะครับ เป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี บางคนมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับ และบางคนการงานจะไปในทิศทางที่เรียกได้ว่าเติบโตแบบก้าวกระโดดก็ว่าได้ครับ คนเกิดวันอังคารทั้งหลายใครที่กำลังตั้งใจจะไปทำงานต่างประเทศ ต้องบอกว่ามีเกณฑ์มีโอกาสจะได้เดินทางไปสมหวังสมใจนะครับ ในเรื่องของการทำงานต้องบอกว่าถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการอยู่ในช่วงเวลาที่งานหนักหน่อยงานเหนื่อยหน่อยในช่วงนี้นะครับ แต่ธุรกิจเติบโตและก็เป็นช่วงเวลาที่มีเกณฑ์จะได้ขยับขยายครับไพ่8คทาจะพูดถึงการได้ขยับขยายแตกลายธุรกิจออกไป บางคนมีเกณฑ์ได้ลงทุนทำอะไรใหม่ๆ แล้วก็จะเป็นการเริ่มต้นที่ดีด้วยนะครับ คนเกิดวันอังคารทั้งหลาย ส่วนคนค้าขายการค้าการขายจะดี การค้าการขายจะเด่นนะครับ ขายดิบขายดี โดยเฉพาะคนที่ค้าขายสินค้าเกี่ยวกับเด็กนะครับ หรือว่าคนที่อาจจะค้าขายเกี่ยวข้องกับสินค้าที่เกี่ยวข้องกับ แม่ก็ได้เช่นกันนะครับ แม่ที่กำลังจะมีลูกอ่อนหรือว่าสตรีตั้งครรภ์ก็ได้ทั้งนั้นนะครับ คนเกิดวันอังคารทั้งหลาย เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่2อาชีพนี้นะครับจะโดดเด่นเป็นพิเศษในดวงการงานนะครับแต่คนค้าขายอาชีพอื่นก็ขายดิบขายดีไม่แพ้กัน อาจจะเหนื่อยหน่อย อาจจะต้อง ลงมือ ลงแรงหรือบางคนก็อาจจะต้องใช้สมองนะครับในการคิดหาวิธีการกลยุทธ์ในการค้าขาย แต่จะเป็นช่วงเวลาที่ไม่ว่าคุณจะเหนื่อยเท่าไหร่คุณจะได้ผลตอบแทนได้กำไรหรือว่าจะค้าขายได้ ในสิ่งที่คุณนั้นนะครับต้องการเช่นลงทุนไปเท่าไหร่ก็จะได้กำไรตอบแทนกลับมาเป็นที่น่าพอใจนั่นเองคนเกิดวันอังคารทั้งหลายครับ คนเกิดวันอังคารที่เป็นพนักงานออฟฟิศพนักงานบริษัทหรือว่าเป็นลูกจ้างหรือว่าทำอาชีพอื่นๆนอกเหนือจากที่กล่าวมานะครับเป็นช่วงเวลาที่มีเกณฑ์ที่จะได้เติบโตในหน้าที่การงานนะครับใครที่กำลังตั้งใจจะย้ายงานเปลี่ยนงานจะมีโอกาสดีๆเข้ามาหรือเรียกได้ว่าอาจจะมีคนหยิบยื่นโอกาสหยิบยื่นข้อเสนอดีๆทางธุรกิจหรือว่าทางสายงานสายอาชีพของคุณให้กับคุณก็เป็นได้เช่นกันในเรื่องของ ทางธุรกิจก็อาจจะเป็นลักษณะของการที่จะมีโอกาสนะครับได้ลงทุนทำอะไรเป็นของตัวเองมีอะไรเป็นของตัวเองก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้ในช่วง1จนถึง15พฤษภาคมนี้ครับเรียกได้ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของคนเกิดวันอังคารในดวงการงานและจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีครับ คนเกิดวันอังคารดวงชะตาการงานผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างว่าดวงการเงินคนเกิดวันอังคารนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินคนเกิดวันอังคารนะครับในช่วง1จนถึง15พฤษภาคม 2568 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาดวงชะตาการเงินคนเกิดวันอังคารมีไพ่ราชาแห่งเหรียญครับไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนของความมั่งคั่งความมั่นคงทางการเงินการเงินในช่วง1จนถึง15พฤษภาคมนี้ถือได้ว่าหมุนเวียนได้ดีการเงินดีการเงินคล่องตัวและจะเป็นช่วงเวลาที่มีเงินใช้ไม่ติดขัดไม่ขัดสนไม่ขาดมือครับบางคนมีเกณฑ์ได้จับเงินก้อนมีเงินเก็บเป็นช่วงเวลาที่การเงินไหลเข้าบางคนมีเกณฑ์จะมีรายได้เข้ามาหลายทางรวมถึงรายได้จากช่องทางใหม่ๆที่ไม่คาดคิดด้วยนะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลาย ไพ่ Justice หรือว่าไพ่ตุลาการจะพูดถึงในเรื่องของการเงินในช่วงนี้แม้การเงินจะดีแต่ถ้าเป็นเรื่องเงินเงินทองทองที่เกี่ยวข้องกับเอกสารสัญญาต่างๆต้องรอบคอบให้มากเป็นพิเศษนะครับส่วนการลงทุนหากลงทุนในเรื่องที่มีความรู้ความเข้าใจจะนำผลดีมาให้ครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายในเรื่องเงินเงินทองทองถ้าใครมีคดีความเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะครับมีเกณฑ์ที่จะได้ผลแห่งคดีออกมาเป็นที่น่าพอใจสำหรับคุณครับสิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างคือไพ่ The Chariot หรือว่าไพ่รถม้าศึกนะครับไพ่ใบนี้จะเตือนให้ระวังในเรื่องของการที่จะมีคนเอาความเดือดร้อนในเรื่องเงินมาให้ใครยืมเงินระวังจะถูกโกงโดนเบี้ยวหนี้ได้นะครับรวมถึงอย่าไปค้ำประกันใครสิ่งที่ต้องระวังเป็นอย่างสุดท้ายคือเรื่องของค่าใช้จ่ายบางอย่างที่มาแบบไม่คาดคิดนั่นก็คือค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับยานพาหนะนั่นเองครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายมีเกณฑ์ที่อาจจะต้องเสียเงินเสียทองเพราะเรื่องนี้ก็เป็นได้เช่นกันนะครับดวงชะตาการเงินผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาโชคลาภกันบ้างว่าดวงโชคลาภคนเกิดวันอังคารนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาโชคลาภของคนเกิดวันอังคารนะครับในช่วง1จนถึง15พฤษภาคม 2568 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาดวงโชคลาภของคนเกิดวันอังคารมีไพ่หนึ่งเหรียญครับไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนของการมีข่าวดีในเรื่องเงินเป็นตัวแทนของความโชคดีครับมีไพ่ใบนี้ขึ้นมาเราจะพูดถึงการมีโชคลาภได้เช่นกันนะครับคนเกิดวันอังคารยังมีไพ่ราชาแห่งคทาครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สูงอายุจะนำพาความโชคดีมาให้ไพ่10เหรียญจะพูดถึงการมีลาภลอยจากผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านนะครับหรือว่าผู้อาวุโสที่เคารพนับถือจะนำพาความโชคดีมาให้ครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายเคล็ดลับจากอาจารย์ปอคนเปิดดวงแนะนำให้ในช่วง1จนถึง15พฤษภาคมนี้คนเกิดวันอังคารแนะนำให้ทำบุญ ตาม บ้านพักคนชรานะครับหรือว่าอาจจะช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากคนด้อยโอกาสก็ได้เช่นกันนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดที่ขาดไม่ได้คือการดูแลบุพการีพระในบ้านให้ดีนะครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายก็จะเป็นการเสริมดวงชะตาคนเกิดวันอังคารได้ดีครับดวงชะตาโชคลาภผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาสุขภาพกันบ้างว่าดวงสุขภาพคนเกิดวันอังคารนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาสุขภาพของคนเกิดวันอังคารนะครับในช่วง1จนถึง15พฤษภาคม 2568 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาดวงสุขภาพคนเกิดวันอังคารต้องบอกว่ามีพลังงานดีๆจากไพ่คาถาหรือว่าไพ่ไม้เท้านะครับไม่ว่าจะเป็นอัศวินแห่งคาถาไพ่สี่คาถาไพ่ราชินีแห่งคาถานะครับ3ใบนี้จะพูดถึงในเรื่องของสุขภาพของคนเกิดวันอังคารที่มีความแข็งแรงสมบูรณ์ดีใครที่นะครับเจ็บป่วยอยู่ก็มีเกณฑ์ที่จะอาการทุเลาเบาบางหรือว่าฟื้นตัวได้ดีสิ่งที่อาจจะต้องระวังเนื่องจากว่าเป็นไพ่คาถาเราจะเตือนให้ระวังในเรื่องของการที่อาจจะทำงานหนักเกินไปใช้ชีวิตไม่สมดุลพักผ่อนน้อยถ้าจะมีอาการเจ็บป่วยใดจากโรคภัยไข้เจ็บใดก็จะมาจากสาเหตุที่ใช้ร่างกายหักโหมนั่นเองครับคนเกิดวันอังคารทั้งหลายครับ ดวงชะตาสุขภาพผ่านไปนะครับดูแลสุขภาพกายใจกันให้ดีขอให้คนเกิดวันอังคารนั้นมีสุขภาพที่แข็งแรงกันทั่วทุกคนนะครับดวงสุขภาพผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างว่าดวงความรักคนเกิดวันอังคารนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอังคารนะครับในช่วง1จนถึง15พฤษภาคม 2568 ครับ เปิดไพ่ขึ้นมาดวงความรักคนเกิดวันอังคารมีไพ่2ดาบครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่น่าอึดอัดใจ ใครที่คบหาดูใจกันอยู่เป็นช่วงเวลาที่ความรักความสัมพันธ์ดูจะมีอุปสรรคมีปัญหานะครับไพ่สี่ดาบจะพูดถึงความรักความสัมพันธ์ของคนที่คบหาดูใจกันอยู่ เป็นช่วงเวลาที่ความรักความสัมพันธ์ดูจะไม่พัฒนาไปในทิศทางที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องจับเข่าพูดคุยเคลียร์ใจกันนะครับ คนเกิดวันอังคารทั้งหลาย ส่วนคนที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคู่รักกันอยู่แล้วไพ่สองดาบจะเตือนให้ระวังในเรื่องของการมีเหตุทะเลาะกัน เพราะเข้าใจผิดนะครับ หรือว่าอาจจะทะเลาะกันเพราะเรื่องหึงหวงก็ได้ไพ่สี่เหรียญจะเตือนให้ระวังในเรื่องของการมีเหตุทะเลาะกัน เพราะเรื่องหึงหวงนะครับไพ่สองดาบจะเตือนให้ระวังในเรื่องของการมีเหตุทะเลาะกัน เพราะเข้าใจผิดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการกระทำหรือคำพูดก็ตามทีนะครับ เป็นช่วงเวลาที่อาจจะต้องใจเย็นให้มากครับ คนเกิดวันอังคารทั้งหลายแล้วก็ใช้เหตุใช้ผลคุยกันนะครับส่วนคนโสดยังเป็นช่วงเวลาที่รู้สึกว่ายังไม่พร้อมจะมีใครนะครับ ยังโฟกัสกับเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอนาคตซะมากกว่า เป็นช่วงเวลาที่รู้สึกว่า สามารถที่จะอยู่คนเดียวได้ หรือไม่พร้อมที่จะเปิดรับใคร ถ้าไม่ดีก็ไม่เอา ดวงชะตาความรักคนเกิดวันอังคารผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันอังคารนั้นจะมีทั้งเรื่องที่ดี ก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจนะครับ เรื่องใดที่ต้องเฝ้าระวังก็ขอให้ใช้สติในการดำเนินชีวิตนะครับ ใช้สตินำหน้าใช้ปัญญาในการ แก้ไขสถานการณ์นะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ต้องขอฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัว สามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศแต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเอง บุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันอังคารทุกคนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ
หากคำทำนายในวันนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณ ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ เป็นพลังใจดีๆ ให้กันนะครับ ขอบคุณครับ